สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้าครับ เจ้าของสวนบ่เคยมากรีดยางหยอดน้ำกรดครับจักเถื่อครับผมให้ลองมากดมันสิยากกี่ซ่าบันไดเพิ่นนะเบิ่ง <laughs>
อืม
น้องเล็ก <laughs> น้องเล็ก เป็นแต่ชาเป็นชาวสวนยางได้บ่วะ <laughs> น้องเล็กดูดินี่ <laughs> เออเทใส่อีกพอคันบอกเฮาสิเบิ่งว่าเฮาสิฮู้ว่าน้ำกรดหน่อยหลายแด่เบิ่งฟอง
อืม
คันเกิดฟองขึ้นแสดงว่าน้ำกรดหลายแล้ว
พอแล้ว
บ่ยังบ่พอแสดงว่าข้างใต้ยังบ่ฮู้ว่าสิถูกเอ่อข้างใต้มันถูกน้ำกรดคือบ่ถูกเฮาก็ต้องขวดข้างใต้ขึ้นมา
อืม
อ่ะเดี๋ยวที่
โอเค
ที่ที่หยอดเอาวางไว้
มียังหยดอีกเลย
เออน่ะย่างเอามาบางทีถือตะกล้องไว้เอออันนี้มานี่
ถ่ายตามไหมติ
นะไม่ต้องปิดเด้
เออ
ย่างตามเลยย่างสิปุ๊บจังสิแล้วก็มาตีถามว่าหยอดด้วยเฮิงได้บ่ได้ตีจังสิ
อืม
ตีข้างหน้าก่อนข้างใต้อย่าเพิ่งไปต้องก็ได้
อืม
คันยังปุ๊บงัดขึ้น
อืม
งัดขึ้น
อืมมันจะมันจะเป็น
คนมันนี่มันมันจะเลี้ยวขึ้น
มันจะเป็นตัวตัวเอง
อืมที่คนตัวเอง
โอเค
ขันเท้าคนแต่ข้างหน้ามันก็เสียนั่น
อืมเข้าใจ
เอาไหมไอ้ยักสามต้นพี่น้องเล็กเดี๋ยวพี่ทำให้ดูสามต้น
อืม
ให้ดูให้เจ้าของสวนเขาดูหน่อยแล้วเนี่ยมาเบิ่งในโปนี่ก็ได้นี่พลิกกลับนี่
อืม
นี่เห็นป่ะ
อืม อืม
มันจะเก็บ
โอเค
อ๋อเอานี่ยังมาแล้ว
เอาอันนี้สองขีดสองเลยติ
เพอปือตอนแรกนะอย่างมันตายตัวนี้เขารักษา
อืม อืม
คิดว่าบ่มันฟื้นบัดนี่มันฟื้นบัดนี่
ได้ อืม
คือเขาเลยได้ลงไปเปิดตัวหุ้นแล้วเอาโอ้ยเปิดก็เปิดแล้วว่าว่าสนอกว่ะเอาซองเลย
สองเลย
เออเอาซองเลย
บ่มีปัญหา
ก็มีอยู่ละวะขันปุ๋ยอยู่พอ
<laughs>
<laughs> ขันปุ๋ยบ่พอแต่เขาใส่ปุ๋ยหลายปีหนึ่งไม่มีปัญหาดอกใส่แบงที
โอเคอืม
เออเอาอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายก็ได้กองสวนไปปุ๊บนี่ใช่ป่ะตีให้มันแตกนี่
เตียงถึงมันแตกซะก่อนปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใส่ใส่แล้วค่อยกลับอืม
คนนั่งสี่ก็ได้คนขวดขึ้นมาจังสี่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องงัดจังสี่ก็ได้เพราะว่าบางเทื่อมันก็คนง่าย
อ่า เออมันไม่ขันมันบ่มีหยังเหนียวเหนียวมันคนง่ายดอกนะอันนี้มันเหนียวเห็นไหม
ที่มันเหนียวนะเพราะว่าต้นยางแต่ละต้นน้ำเลี้ยงบ่เท่ากัน
อืมอืม
ต้นไหนที่คนง่ายแสดงว่าน้ำเลี้ยงหลาย
อืม
<laughs> เดี๋ยวน้ำก้นง่ายน้ำเลี้ยงค่ะ ปุ๊บหยิบไปปุ๊บ ออกมา ตีออกนี่ ให้เพิ่งมายุ่งกับก้นมันทั้งหัวก่อน
โอเค อืมรู้แล้ว
งัดขึ้น งัดขึ้นงัดขึ้น พี่ งัดขึ้น พี่กลับคนนี่สิจิกคนนี่สิก็ได้
อืมอืมอืมรู้อยู่ นี่ง่ายนะตัวนี้อันนี้ง่าย
อืม
มันไม่ได้มีอันนั้น
เอา มาถ่ายคลิปให้น้องเล็กเบิ้งให้ครบแปดนาทีก่อน อ่ะหยิบเอาเอาวางมันไต่เดี๋ยวมันหลุดมือ พลอยๆได้เห็นนะถึงน้ำกรดนะ ขวดไม่จิก โอ้ย อ่ะให้เบิ่งดูครับ พอลูบหัวแล้วก็แล้วได้ละตุน เฮ้ยเบิ่งนี่
มานี่เนาะ
จับคือปากกา ให้จับมาทำที่ดีเสโต
เผื่อ
เออจับคือปากกา นี่นอนละตุนเฮ้ยอีดำดงมันก็ไปหาลูกมันแหละ
อืม
เรียบร้อยเห็นตอนนั้น เรียบร้อย หมาไล่กัดเจ้าของสวนครับ <laughs> ผมเป่าโม่มันเดี๋ยวนอนละหมา
ได้ละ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 
<laughs> หยิบไม่ออก ปึ๊บ คนก่อนตีให้แตกก่อน ตีให้แตกก่อนเออตีให้แตก เออ
อืม
เออใส่ เอา
เบาอ่ะ
เอาอีกเอาอีก คันข้าว่าสิใส่หน่อยใส่หลายให้เบื้องหน้ายาง เออมาว่าข้างนี้มันก็เห็นจัด เบื้องหน้ายางคันหน้ายางเกณฑ์ต่ำเนี่ย ถือว่าน้ำเลี้ยงหลายเบิด
อืม
คันหน้ายางเกณฑ์สูงกันน้ำเลี้ยงหน่อย
อืมได้ปะ
ได้ผ่าน
เปิดเลย ง่ายได้ล่ะ ง่าย
เห็นป่ะ คน ส่วนมากคนทั่วคนทั่วที่ที่โตไปเห็นอยู่ร้านอย่างเมื่อนี้พาเจ้าของสวนไปขายอย่างเพราะว่า เนี่ยเขาเจ้าที่คนแต่ข้างหน้าข้างใต้สิบ่คน บ่เข้าใจบ่ สิบ่ควรทางใต้ขึ้นมา วันนี้มัน น้ำกรดมันลงบ่ไปฮอดวันนี้ตัวคิดภาพตามออกเนาะ
อืม
มันละเหม็นบัดนี้
อืม
คือน้ำมาเขาแช่ไว้บูดๆนั่นล่ะ อ่ะไป นี่ คันเฮ็ดจังซี่นะคันจับจังซี่นะมันสิดีดใส่โต
อืม
น้ำกรดไอ้น้ำยางมันสิดีดใส่โตคันจับคือปากกามันสิบ่ดีด
อืมนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดอันนั้นมันจับได้อยู่
เอาเด้อ
เออ
เอามองพี่ เอานี่ นี่เห็นบ่หน้ายางสูงมันสิออกอากาศได้ดอก ตีก่อนก็ได้ ใส่ก่อนก็ใส่เลยก็ได้ ใส่ยางปุ๊บบ่ต้องวางไม้มือหันโจม เอามือตัวนั้นโจมอย่าบ้องต้องวางมันเสียเวลาโจมนี่เลยโจมก้นนี่เลย เออสั่นละ
มันก็ต้อง ขวดอยู่ดี อืม เขาเขาก็ยำดีดใส่ตาเขามันหยังดอก
บ่
มันต้องใส่แว่นพร้อมบ่นี่
บ่ หันเก็บยางก็ใส่ เอานี่เอาตัวนี้เอาตีออก
อืม
คนน้ำกรดเด้อเฮ้ยบ่เป็นนี่กดลวดลง เอาเบิ่ง มื้อนี้ เจ้าของสวนมาหัดคนนี่น้ำกรดครับ ใส่ ดูถ้าเอกบ่พออีก พอ
อืม
คนบัดนี้เออ ผู้ใดมาเนาะบัดนี้เนาะแอนมากรีดยาง แอนมากรีดยางนะ
โอเค
ไป
นี่นะ
อืม <coughs> ขโมยซุ้มขนาดนี้แถวผมนี่ครับเมื่อวันก่อนนี่ เอาอยู่ข้างสวนนี่แหละครับเอาเครื่องสวน มีดเดียวได้ยางมีดเดียวก็ยังเอานะ คิดมึงเลยไป
อืม
เทลงกันก็ได้ เดี๋ยวก็ชำนาญเดี๋ยวก็ชำนาญมันเหนียวมันติดเพราะว่ามัน อ่ายาง
อืม อืม
หมดแดงกัด เออเอา เบิดนี่น้ำเนี่ยแล้ว นะ